อีกเรื่องหนึ่งครับที่ตามต่อกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งวันเนี่ยนะ
ครับผม
จนได้ข้อสรุปตอนเย็นนะครับกรณีที่จะแบนนะฮะหรือว่ายกเลิกสารเคมีวัตถุอันตรายทางการเกษตรสามชนิดด้วยกันคลอไพริฟอสพาราควอตแล้วก็ไกลโฟเซตนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตัวตั้งตัวตีก็แน่นอนครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเมื่อวานนี้ครับคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรเป็นประธานการประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณาความเห็นสี่ฝ่ายด้วยกัน
ครับผม
ก็มีทั้งภาครัฐผู้นำเข้านะฮะเกษตรกรและผู้บริโภคต่อการยกเลิกไอสารเคมีสามตัวนี้เนี่ยนะฮะก็ประชุมกันทั้งวันนะฮะสุดท้ายได้ข้อสรุปนะพี่แซน
ครับผม ก็ได้ข้อสรุปว่าใช้เวลาสองชั่วโมงฮะเขาบอกไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าพร้อมบอกจะเชิญมาตอนประชุมเสร็จแล้วเพื่อจะมาสังเกตการณ์ว่าคณะทำงานเนี่ยโหวตกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใครบ้างโหวตกันอะไรยังไง
อืม ครับ
พอสุดท้ายก็ก็มาผลประชุมก็มีมติมาว่าเก้าต่อศูนย์ก็คือไม่มีใครไม่เห็นด้วย
ครับ
ก็คือเห็นด้วยหมดที่จะให้ยกเลิกตัวนี้
อืม
คุณมณีบอกว่าโดยจะเอาเอาผลผลของมติในที่ประชุมเนี่ยนะที่จะแบนสามสารพิษเนี่ย
ครับ
ซึ่งจะให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้เลยนะคุณกบนะคือจะต้องอะไรห้ามนำเข้าห้ามผลิตห้ามครอบครองห้ามจำหน่ายเนี่ยคืออัปเกรดจากวัตถุบัญชีประเภทสามเนี่ยเป็นเป็นวัตถุอันตรายประเภทประเภทที่สี่
ครับครับ ครับ
แล้วก็ต้องส่งไงเดี๋ยวก็รายงานนายกไปก่อนวันสองวันนะเสร็จแล้วจากนั้นก็ต้องนำเข้าคณะกรรมการอะไรนะ
อืม
คณะกรรมการวัตถุอันตราย
วัตถุ วัตถุอันตราย
ครับ
อันนี้เรียกว่าชัยชนะยกแรกก่อนนะคุณกบ
ยกแรกเองเหรอ
แค่ยกแรก
อืม
เอ้ย
เพราะนี่
เหรอ
คือพอมีมตินี้ปุ๊บส่งนายกนายกรับทราบใช่ไหมแล้วส่งคณะกรรมการวัตถุอันตรายเนี่ยนะคณะกรรมการชุดนี้จะมีอยู่ยี่สิบเก้าท่านมาจากหลายหน่วยงานแล้วก็มาจากภาคประชาชนด้วย
ครับ อืม
ถ้าคณะกรรมการชุดนี้เขาไม่เห็นด้วยกับนี้เนี่ย ยี่สิบเก้าคนนะถ้าไม่เห็นด้วยนะเขาบอกผมไม่ให้แบน
เอาเหรอ
ได้
ต้องไปเจออีกคณะใหญ่
คุณไม่มีสิทธิ์ไปคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชี้นำหรือก้าวก่ายทำการทำงานของของคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งกฎหมายมันระบุไว้แบบนั้น
อืม
แล้วก่อนหน้านี้นะที่เขาที่คณะกรรมการชุดนี้เขาตอนแรกมีการเสนอให้แบนไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
หรือกันยายนผมจำไม่ได้แล้วคณะกรรมการชุดนี้สิบหกท่าน
อ่า
บอกว่าไม่แบน
เหรอ
สิบหกท่านบอกไม่แบนบอกว่าด้วยเหตุผลว่าคือถ้าแบนแล้วคุณจะหาอะไรมาใช้
อ่า
คุณจะหาสารพิษอันไหนมาใช้แทนแล้วถ้าแบนแล้วมันจะกระทบเกษตรกรเพราะอะไรราคาของไอสารตัวใหม่ๆที่มามันจะราคาสูงกว่า
อืม
มันจะแพงกว่าเกษตรกรเข้าถึงยากกว่า
อืม
แล้วมันก็อาจจะเป็นสารพิษเหมือนกัน
อืม
คุณต้องหาสารทดแทนมาให้ได้ก่อน
อันนั้นเป็นเหตุผลที่คณะกรรมการชุดนั้นเขาตั้งไว้แต่คุณมนัญญาก็บอกว่านะครับบอกว่าแม้ว่าจะยกเลิกไอ้สามสารพิษนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีสารตัวอื่นมาทดแทนกันได้เพียงแต่ว่าเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถูกต้อง อืม อืม
มันไม่เร็ว
สมรรถภาพในการฆ่าเนี่ยฆ่า
อ่า
มันช้ากว่า
มันช้าแค่นั้นเองเออไม่ตายทันทีอาจจะสามถึงห้าชั่วโมง
ไม่ตายทันที
ครับใช่
ตายนะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไอ้สามตัวนี้ไงสามตัวนี้มันเป็นอันตรายถึงสามเท่าตัวนี่ฮะ
อ่า
ใช่
เกษตรกรเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใช้ตัวไหนได้
ครับ
ไม่แล้วแกก็บอกบอกว่าเนี่ยนะ
เออ
ถ้ามีถ้ามีตัวแทนมาแล้วไอ้ตัวแทนสามสารเนี่ยถ้ามาแล้วอันตรายก็ยกเลิกอีก
เออเออเออ
คือต้องอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นชัยชนะยกแรกก่อนเดี๋ยวสุดท้ายต้องไปดูการชี้ขาดของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
อืม อืมอืม
ซึ่งซึ่งทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่าเนี่ยพอผลที่ประชุมสี่ฝ่ายออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวการประชุมของคณะกรรมการวัตถุอันตรายที่ที่จะมีขึ้นเนี่ยเขาต้องเร่งขึ้นละเร่งให้เร็วขึ้นก่อนหน้านี้ว่าจะมีการมันจะมีกำหนดกำหนดการอยู่ก็เร่งไหมเร็วขึ้นหน่อยเขาบอกถ้าเห็นกันแบบนี้ก็คงก็คงต้องเห็นด้วยแหละเพราะก่อนหน้านี้คณะกรรมการวัตถุอันตรายแกก็บอกแล้วบอกว่าคือถ้ากระแสสังคมเห็นแบบนี้แกก็ไม่มีปัญหาหรอกแกก็ต้องยืนตามนั้นเพียงแต่ว่าแกเป็นห่วงในเรื่องของการหาสารทดแทน
ครับ เออ เออ
ครับ
ว่าเกษตรกรก็จะใช้อะไรยังไง
อืม ครับ
คราวนี้กระทรวงเกษตรเนี่ยนะก็โดยโดยท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ครับ
ก็แล้วก็นายปรินทร์พานิชภักดิ์เนี่ยเขาเป็นรองหัวหน้าพรรค ของพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าในช่วงสมมติยกเลิกใช้ไปแล้วเนี่ยในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้อะไร
อืม
จะเขาก็เลยต้องเยียวยาเกษตรกรก็จะไปดูว่าจะเยียวยาอะไรกันยังไงจะใช้สารตัวไหนแต่สุดท้ายปลายทางเขาอยากให้เน้นใช้เกษตรอินทรีย์แต่มันต้องใช้เวลานิดนึง
อืมอืมอืม อืม
คราวนี้ก็คือต้องดูว่าเกษตรกรเขาว่ายังไงด้วย
ประเด็นมีประเด็นนี้ด้วยนะที่เอ่อเหมือนกับมีคนคุณวิพากษ์วิจารณ์นะบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาพยายามเอ่อ
อ่า คือยกเลิกตัวเนี้ย
ดันเรื่องนี้มากนะไม่
อ่า
อ่า
ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนะฮะรัฐมนตรี
อืม
ครับ
รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยรวมถึงคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ย
ครับ
มีประเด็นนี้หรือเปล่าว่าอ๋อ เขาเตรียมจะเปิดทางให้นายทุนพรรคเนี่ย
อืม
นำสารใหม่เข้ามาไง เป็นตัวแทนสารใหม่เอาเข้ามาขายแทนในสามตัวนี้
ออกมาประมาณว่าไปซื้อรอไว้แล้วไปซื้อ
รอไว้เลย
ประมาณนั้นเออคุณมนัญญาก็ปฏิเสธบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้
รอแล้วจะอ๋อ
อืม
อย่างนั้นการจะอนุญาตนำสารอะไรเข้ามาเนี่ยไม่ใช่จะทำได้เลยนะมันต้องมามีระยะเวลาการพิสูจน์พิษวิทยาอีก
ใช่ มันมีขั้นตอนมันอ่ะ
มีขั้นตอนอยู่ในพรบวัตถุอันตรายอีกมากมาย
อืม ครับ
คือเขาไปโดนกล่าวหาว่าเนี่ยเนี่ยคุณพรรคเดียวกันภูมิใจไทยใช่ไหม
อ่า
เออ
คุณอนุทินก็เล่นบทนี่เฮ้ยขึงขังไม่เอาไม่เอาคุณก็เล่นบทไม่เอาไม่เอา
เออเออเออ เออ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาตัวใหม่ซึ่งพรรคครอบครัวเนี่ยไปไปเปิดรอไว้ละมาแต่เขาบอกไม่มียังไงก็ไม่มี
นี่ไงนี่ไง อืม
อืม
ยืนยันยืนยันครับผม
อืม
ครับ
อันนี้เราต้องไปรอลุ้นแต่ผมเชื่อว่ากระแสสังคมนั่นกบกระแสสังคมบางนี้แล้วก่อนหน้าที่จะประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะโอ้โหตั้งแต่เช้าเลยข่าวมายาวเหยียดไอ้หน่วยงานนั้นก็โอเคไม่เอาไม่เอาเห็นด้วยกันหมดโหมโรงกันใหญ่เลย
ครับ
มันเหมือนเป็นกระแสนะ
เป็นกระแส
ครับ
เหมือนกับว่าใครไม่เอาเนี่ยดูเป็นพวกมารอ่ะ
คือถ้าใครจะปล่อยให้ใช้กันอยู่เนี่ยนะดูดูไม่ดีอ่ะ
ใช่ไหมเหมือนเป็นกระแสไปเลยเออดูไม่ดีอ่ะ
ก็นี่เขาถึงเรียกร้องไงว่าตอนที่ลงมติเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยจะให้ลงเปิดเผยเลยนะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่ายี่สิบเก้าท่านที่เป็นคณะ
เหรอ
ครับ
กรรมการวัตถุอะไรถ้าเกิดจะลงมติอย่างไรอย่างหนึ่งเปิดเผย
โอ้
เปิด
เปิดโหวตกันแล้วคุณต้นเห็นด้วยครับ
ใช่ อ่า
โหวตไปครับไม่เอาครับอันนี้เอาไม่เอา จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
อืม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 
อืมแต่ผมถ้า
อ่ะรอดูยกสองกันแล้วกัน
ก็ลำบากหน่อยเนาะ ครับผมครับ
ครับ